ในการซื้อขายหุ้นไทย คุณรู้ไหม indicator ห้าอันดับแรกของหุ้นไทยมีอะไรบ้าง คุณอาจจะเล่นหุ้นมา สิบ ปี เล่นหุ้นมา ห้า ปี สาม ปี หนึ่ง ปี มือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาตลาดหุ้นไทย หรือว่ากำลังจะเข้ามาตลาดหุ้นไทย คุณรู้ไหมในการลงทุนซื้อขายหุ้น indicator ที่แม่นที่สุด แล้วก็มีความแม่นยำกี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้คลิปนี้ชมพู่จะมาเปิดเผย indicator ห้าอันดับแรกของคนไทยที่แนะนำใช้มากที่สุด ในท้ายคลิปชมพู่จะเปิดเผย indicator ที่แม่นที่สุดของคนไทย อย่าลืมดูถึงตอนจบนะคะ เพื่อให้เป็นข้อมูลนักลงทุน สามารถที่จะเลือก indicator ในการวิเคราะห์หุ้น แล้วก็ตัดสินใจซื้อขายหุ้นให้ง่าย แล้วก็ให้แม่นมากขึ้นนะคะ แล้วเรามาเปิดเผย indicator ห้าอันดับแรกของหุ้นไทยที่แนะนำใช้มากที่สุดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ我是ชมพู่
วันนี้ indicator ห้าอันดับแรกของหุ้นไทยที่แนะนำใช้มากที่สุดมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ indicator ตัดสินใจซื้อขายของหุ้นไทยแนะนำใช้มากที่สุดอันดับห้า แนะนำใช้มากที่สุดอันดับห้าคือ อาร์ ดับเบิลยู ซี ค่ะ มีความแม่นยำสูงถึง ห้าสิบหกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ แล้วในคำนวณข้อมูลหุ้นไทยและก็เวลานะคะ ตั้งแต่วันที่สองเดือนเจ็ด สองห้าสามศูนย์ ถึงวันที่สิบหกเดือนสอง สองห้าหกหกค่ะ แล้วโดยในช่วงเวลานี้นะคะ Success Rate จะอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้ว Profit Rate จะจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสามจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เลยหมายถึงว่าความแม่นยำไม่ได้สูงถึง เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แต่สามารถทำกำไรได้ เก้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยนะคะ ไม่น้อย แล้วในระยะเวลานี้นะคะ มีซื้อขาย สามร้อยเก้าสิบ ครั้งค่ะ แล้วที่ Success นะคะ จะมี สองร้อยยี่สิบสอง ครั้ง แล้ว Fail อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งค่ะ แล้วสำหรับของกำไรที่มากที่สุดครั้งนั้นนะคะ จะได้กำไร สามสิบเก้าจุดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับของขาดทุนนะคะ ที่เยอะที่สุดครั้งนั้นนะคะ จะอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วพารามิเตอร์ที่ใช้สำหรับของ อาร์ ดับเบิลยู ซี นะคะ เราไม่ได้แนะนำนะคะ แล้ว indicator ที่ อาร์ ดับเบิลยู ซี ใช้ในการซื้อขายนะคะ ก็คือวงกลมแดงจะเป็นจุดซื้อ วงกลมขาวจะเป็นจุดขายค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าสามหลักของ อาร์ ดับเบิลยู ซี เป็นหน้าตาแบบไหน หน้าตานี้เลยค่ะ อาร์ ดับเบิลยู ซี นะคะ วงกลมแดงเป็นจุดซื้อ วงกลมขาวเป็นจุดขายตามรูปภาพเลยค่ะ indicator ตัดสินใจซื้อขายของหุ้นไทยแนะนำใช้มากที่สุดอันดับสี่ แนะนำใช้มากที่สุดอันดับสี่คือ KDJ ค่ะ มีความแม่นยำสูงถึง ห้าสิบเจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ แล้วในการคำนวณข้อมูลหุ้นไทยและกับเวลาตั้งแต่วันที่สองเดือนเจ็ด สองห้าสามศูนย์ ถึงวันที่สิบหกเดือนสอง สองห้าหกหก เหมือนกันค่ะ แล้ว success rate ที่อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ Profit Result ของตรงนี้นะคะ ก็เพิ่มขึ้นอย่างเยอะเหมือนกัน จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เยอะนะ เยอะกว่าเมื่อกี้เลยค่ะ แล้วสำหรับของในระยะเวลานี้นะคะ ทั้งหมดซื้อขายมี เจ็ดร้อยสิบสี่ ครั้ง แล้วที่ success นะคะจะมี สี่ร้อยสิบเอ็ด ครั้งค่ะ แล้วที่ fail นะคะมี สามร้อยสาม ครั้ง แล้วสำหรับของกำไรที่เยอะที่สุดของครั้งนั้นนะคะ ก็จะมี สี่สิบแปดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วสำหรับของขาดทุนที่เยอะที่สุดของครั้งนั้นนะคะ จะเป็น สิบสองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อแล้วสำหรับของพารามิเตอร์การใช้ของ KDJ นะคะ ก็จะเป็นของ เก้า วันค่ะ เลยสำหรับของ เก้า วันนี้นะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะคะ แล้ว indicator KDJ นะคะ ที่ตัดสินใจซื้อขายนะคะ ก็จะเป็น Golden Cross จะเป็นจุดซื้อ Dead Cross จะเป็นจุดขายค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าสำหรับของ KDJ จะเป็นหน้าดาแบบไหน อ่ะจะเป็นหน้าดานี้เลยค่ะ แล้วที่ตัดขึ้นเป็นจุดซื้อ ตัดลงเป็นจุดขายนะคะ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆ แล้วเรามาดูนะคะว่า indicator ตัดสินใจซื้อขายของหุ้นไทยแนะนำใช้มากที่สุดอันดับสามคือใคร แนะนำใช้มากที่สุดอันดับสามนะคะ คือ อาร์ จี เอส ค่ะ มีความแม่นยำสูงถึง ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วในการคำนวณข้อมูลหุ้นไทยและเก็บเวลาตั้งแต่วันที่สองเดือนเจ็ด สองห้าสามศูนย์ ถึงวันที่สิบหกเดือนสอง สองห้าหกหก เช่นกันนะคะ แล้ว success rate ที่ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะคะ profit rate จะจะอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า success rate สูงขึ้น แต่ profit rate จะไม่ได้สูงขึ้นนะคะ ก็จะเท่ากับของ อาร์ ดับเบิลยู ซี อันแรกๆเลยเนาะ คือ เก้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ก็ได้กำไรนะคะ ได้กำไร แล้วซื้อขายนะคะ ก็จะมีแค่ สามร้อยสี่สิบสาม ครั้ง ซื้อขายน้อยลงค่ะ ซื้อขายน้อยลง แล้วสำหรับมี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครั้งที่ success ค่ะ แล้วมี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ fail ค่ะ แล้วสำหรับของกำไรที่เยอะที่สุดครั้งนั้นนะคะ ก็สามารถได้กำไรได้ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วสำหรับของขาดทุนที่เยอะที่สุดเลยนะคะ ก็มีแค่ สี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเลยสำหรับของ ห้า อาร์ จี เอส นะคะ ก็คือความแม่นยำสูงขึ้น ซื้อขายน้อยลง แล้วครั้งที่ได้กำไรเยอะสุดอ่ะก็เยอะ แล้วที่ขาดทุนเยอะสุดนะคะ ก็ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วพารามิเตอร์ที่ใช้สำหรับของ อาร์ จี เอส นะคะ ที่นี่ก็ ขอไม่เปิดเผยนะคะ แล้ว indicator อาร์ จี เอส นะคะที่เป็นสัญญาณซื้อขายนะคะ ก็จะเป็น red signal จะเป็นจุดซื้อ green signal จะเป็นจุดขายนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าสำหรับของ อาร์ จี เอส จะเป็นหน้าตาแบบไหน หน้าตานี้เลยค่ะ ก็คือสำหรับของ red signal จะเป็นจุดซื้อ แล้ว green signal จะเป็นจุดขายตามกราฟง่ายๆเลยค่ะ Indicator ตัดสินใจซื้อขายหุ้นไทยแนะนำใช้มากที่สุดอันดับสองคือใครเรามาดูกันค่ะ แนะนำใช้มากที่สุดอันดับสองนะคะคือ โอ เอส ซี ค่ะ มีความแม่นยำสูงถึง หกสิบสองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วในการคำนวณข้อมูลหุ้นไทยในระยะเวลาก็ตั้งแต่วันที่สองเดือนเจ็ด สองห้าสามศูนย์ ถึงวันที่สิบหกเดือนสอง สองห้าหกหก เช่นกันนะคะ Success rate อยู่ที่ หกสิบสองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว Profit Result นะคะ จะมาถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยเราจะเห็นนะคะว่า โอ เอส ซี คือนอกจาก Success rate สูงแล้ว Profit Result ก็สูงนะคะ Profit Result ก็สูง แล้วโดยการซื้อขายของ โอ เอส ซี นะคะ และก็เวลานี้จะมี หกร้อยสิบเก้า ครั้ง แล้วมี สามร้อยแปดสิบแปด ครั้งที่ถูกต้องนะคะ แล้วมี สองร้อยสามสิบเอ็ด ครั้งที่ fail นะคะ แล้วสำหรับของกำไรที่เยอะที่สุดครั้งนั้นนะคะ จะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วสำหรับของขาดทุนที่เยอะที่สุดนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วพารามิเตอร์ที่ใช้คือ สิบ วันกับ สิบ วันนะคะ เราสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วในการตัดสินใจซื้อขายของ เอส ซี นะคะ โอ เอส ซี นะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ก็จะเป็น Golden Cross เป็นจุดซื้อ Dead Cross จะเป็นจุดขายนะคะ แล้วเรามาดูหน้าดาของ โอ เอส ซี เป็นแบบไหนนะคะ โอ เอส ซี ก็จะเป็นหน้าดานี้เลยค่ะ ตักขึ้นเป็นจุดซื้อ ตักลงเป็นจุดขายจะมีเส้นสีแดงกับเส้นสีเหลืองสองเส้นนะคะ โอเค ที่เป็น สิบ กับ สิบ เหมือนกันนะคะ โอเค แล้ว indicator ตัดสินใจซื้อขายของหุ้นไทยที่แนะนำใช้มากที่สุดอันดับหนึ่งเลย มาถึงแล้วคือใคร เรามาดูกันค่ะ แล้วที่แนะนำใช้มากที่สุดอันดับหนึ่งคือ RSI ค่ะ มีหน้านักลงทุนไทยนะคะ ที่ใช้ RSI มีเยอะมากเลย แล้วตกลงความแม่นยำสูงถึงเท่าไหร่ สูงถึง หกสิบสามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วในการคำนวณข้อมูลและเก็บเวลานะคะ ก็ตั้งแต่วันที่สองเดือนเจ็ด สองห้าสามศูนย์ กับวันที่สิบหกเดือนสอง สองห้าหกหก เช่นกันนะคะ เราต้องเปรียบเทียบในระยะเวลาเดียวกันเนาะ แล้ว success rate อยู่ที่ หกสิบสามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว profit rate จะเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่เร็วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เราจะเห็นนะคะว่า RSI กับ โอ เอส ซี นะคะสำหรับของหุ้นไทยนะคะสำหรับของหุ้นไทย Index ไทยนะคะ คือน่าใช้นะคะ ทั้ง success rate สูง แล้วก็ทำ profit rate ก็สูงนะคะ ก็สูง แล้วโดยมีซื้อขายนะคะ จะมี หกร้อยห้าสิบ ครั้งเลยค่ะ แล้วที่ถูกต้องนะคะ จะมี สี่ ร้อยสิบสี่ ครั้ง แล้วที่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็จะมี สองร้อยยี่สิบสาม ครั้งนะคะ แล้วสำหรับของครั้งที่กำไรเยอะที่สุดครั้งนั้นนะคะ ก็จะมี ห้าสิบสี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ แล้วสำหรับของขาดทุนที่เยอะที่สุดครั้งนั้นนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันจะอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วพารามิเตอร์ที่ใช้คือ เก้า กับ สิบสี่ วันค่ะ แล้ว indicator RSI ที่ในการตัดสินใจซื้อขายก็จะเป็น golden cross จะเป็นจุดซื้อ dead cross จะเป็นจุดขาย อย่าถามนะคะว่า RSI ปกติที่เราใช้คือ indicator กี่วันกันคะ แล้วสำหรับของที่นี่นะคะที่แนะนำก็จะเป็น เก้า วันกับ สิบสี่ วันนะคะ แล้วเพื่อให้นักลงทุนที่ยังไม่เคยรู้จัก RSI หรือว่าเรามาทบทวนของ RSI หน่อยนะคะ เขาจะเป็นหน้าที่เป็นเส้นสีแดงกับเส้นสีเหลือง สองเส้นเหมือนกันค่ะ แล้วสำหรับของเส้นที่ใช้นะคะ อย่าลืมคือ เก้า วันกับ สิบสี่ วันนะคะ ก็หวังว่าพารามิเตอร์นี้นะคะนักลงทุนก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยค่ะ แล้วที่ตักขึ้นเป็นจุดซื้อตักลงเป็นจุดขายเป็นง่ายๆเลยค่ะสำหรับของ ห้า อันดับแรกของ ของ indicator ที่แนะนำใช้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วเรามาสรุปนิดนึงนะคะว่าสิ่งที่เราสามารถเอามาใช้ในการลงทุนเมื่อกี้ข้อมูลที่เราได้มานะคะหนึ่งก็คือเราจะเห็นเลยว่าไม่มี indicator ไหนคือสูงสุดแล้วก็ไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะถามเลยเห็นเลยว่าไม่มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำแต่ถ้าเราดู RSI นะคะ มีอยู่ที่แค่ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แล้ว profit rate จะจะอยู่ที่เท่าไหร่อะ หนึ่งพันสามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลยอะเลยก็คือว่าความแม่นยำไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าต้องสูงมากๆถึงจะได้ถูกไหมคะ โอเค อันนี้อันแรกก็คือไม่มีอันไหนที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอันที่สองนะคะก็คือเลือก indicator ที่แม่นยำด้วยนะคะ เลือก indicator ที่แม่นยำที่สุดนะคะ แม่นยำที่สุด RSI แล้ว profit rate เพราะว่าก็สูงที่สุดเหมือนกันนะคะ อันไหนจะเป็น indicator ที่เราควรเลือกก็น่าจะ ชัดเจนมากนะคะ แล้วสำหรับของการเปรียบเทียบเราจะเห็นว่าบางอัน success rate สูงแต่ profit rate จะอาจจะไม่สูงก็ได้นะคะสำหรับของส่วนนี้นะคะ มุมมองของชมพู่ก็คือว่ากำไรจะเป็นสิ่งที่เราอยากได้มากกว่า แล้ว success rate ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราอยากได้มากกว่านะคะ เลย profit สำคัญมากกว่าความแม่นยำนะคะ นี่ก็คือเราสามารถที่จะเอามาใช้ได้ค่ะ ไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเลือก indicator ที่แม่นยำมากที่สุด profit สำคัญมากกว่าความแม่นยำ แล้วสำหรับของ หัวข้อของซีรีส์นี้นะคะ ก็ขอฝากให้ทุกคนนะคะ ก็สามารถที่กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ว่าหัวข้อไหนเราสนใจนะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจคนทำคลิปด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้เรียนคลิปดีๆของคลิปต่อไปเลยนะคะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย